สวัสดีครับมาพบกับเกม Onimusha Dawn of Dreams ใน part ที่สองนะฮะ stage ที่สอง The Blue Demon ปีศาจสีน้ำเงิน สองปีต่อมา สามสิบมกราคมปีหนึ่งห้าเก้าแปดปีที่สามแห่งรัชสมัยเคโจที่ราบสูงซูลูกะ บรรยากาศดูร้อนมาก เสียงหลังคาลั่นๆ ทำอะไรนอนกลางวันอ่ะนอนเว้น <laughs> โอ้ มันลากอะไรมาวะ เหมือนเป็นต้นไม้ปะ เห็นลากอ่ะ หืม อะไรกัน กูสินอนเว้น
Come on.
มาเถอะ
Hey, Minokichi.
เฮ้มิโนคิชิ ว่า ไง
Are you ready?
พร้อมป่ะ
Yep, I'm fully prepared.
พร้อมเสมอ ผมโคตรพร้อม
We're going to do this just like we planned.
เราจะไป ลุยกัน เหมือนที่เราวางแผนกันไว้ ถูกต้อง นี่คืออารมณ์แบบเหมือนนอนรอเวลาอะไรทำนองนั้นใช่ไหม อ้าวอีกแล้ว มันขี่ม้ามาภาพเลือนลางมาก ภาพ cutscene นี่
Young one, what business do you have?
ไอ้หนุ่มมาขวางทำไมมีธุระอะไร
O great and noble warrior,
โอ้ นักรบผู้ยิ่งใหญ่และ
I beseech you to spare your precious time
ทรงเกียรติ ข้าอยากจะ ขอให้ท่าน
and listen to my humble request.
สละเวลาอันมีค่าของท่าน เพื่อฟังคำขอร้องอันอ่อมน้อมของข้า
Cute. You may speak.
แหมพูดจาไพเราะนะ ว่ามาสิ
Would you just
ท่านช่วย
drop the goods and go home?
ทิ้งของพวกนี้ แล้วก็กลับบ้านได้ไหม
What did you say?
จะพูดว่าไงนะ
Ruffian,
ไอ้เจ้าอันธพาล
you do know these belong to Lord Hideyoshi.
เจ้ารู้ไหมว่าของสิ่งนี้เป็นของท่านหลอดฮิเดโยชิ
Right, Lord Hideyoshi.
ถูกต้องท่านหลอดฮิเดโยชิ
Leave the cherry trees where they are and I might let you live,
ทิ้งต้นซากุระไว้แล้วจะไปไหนก็ไปและข้าจะไว้ชีวิต
Danyemon.
ดาเดมอน
How did you know my name?
เจ้ารู้ชื่อข้าได้ยังไง
I've spilled the blood of countless enemies.
ข้าได้ทำให้ศัตรูต้องหลั่งเลือด มานับ ไม่ถ้วน
You shall pay for your insolence!
เจ้าต้องชดใช้ในความเย่อหยิ่งของเจ้า ได้โปรดเถอะ
Please, you don't stand a chance against me.
ท่านจะสู้ข้า เลยอย่าทำให้เข้มแข็ง อันแน่เ กณฑ์มาแม่งของขึ้น
Leave him to me.
ปล่อย มันข้าจัดการเอง
The rest of you, take this to the fortress in Suruga.
พวกเจ้าคน อื่นๆ เอาสิ่งนี้ไปที่ป้อมปราการซูรุงะ
Sorry, I'm afraid not.
เสียใจด้วยนะ ข้าเกรงว่าข้าคงจะยอมให้ไปไม่ได้ นี่ไง พัง เรียบร้อยแต่
Guess you won't be going that way, huh?
ว่าเจ้าคงไม่ได้อยากไปทางนั้นใช่ไหม
Are you going to head back?
ถ้างั้นเจ้าก็มุ่งหน้ากลับเถอะ
Challenge me.
หรือไม่ก็มาสู้กับข้า
Hmm.
ว่าไง หึ
Ugh, it reeks.
เออ เหม็นจังวะ
Hey, you didn't eat the bugs, did you?
เอ๊ะ เจ้าไม่ได้กินแมลงมาใช่ไหมเนี่ย
A present from my lord.
มันเป็นของขวัญจากนายท่าน
These bugs give me the ability to fight.
แมลงที่ว่า ทำให้ข้ามี ความสามารถในการต่อสู้
I have had my fill. The more of them I eat, the stronger I become.
มันเติมเต็มให้ข้า ยิ่งข้าได้กิน มันเยอะขึ้นข้าก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น
So,
งั้นหมายความ ว่า
you did eat them.
เจ้าก็กินมันจริงๆใช่ไหม
Well, I guess that means
งั้นก็ หมายความว่า
I have to kill you.
ข้าจะต้องฆ่าเจ้าแล้วล่ะ
You know too much, thief.
เจ้าน่ะรู้มากนะเจ้าหัว ขโมย
You've made yourself a dangerous enemy.
เจ้ากำลังเจอ กับศัตรูที่อันตราย
Prepare for a painful death.
กวนตีนอย่างนี้บอกเลยว่าศพไม่สวย แน่ๆ
You know my name.
และเจ้าก็รู้ชื่อข้าอีกด้วย
Now it is time to tell me yours.
ครั้งนี้ถึงเวลาที่เจ้าต้อง บอกชื่อเจ้าบ้าง
My name, eh?
ชื่อข้างั้นเหรอ
My name is none of your concern!
ชื่อของข้าไม่ใช่โครงการอะไรของเจ้า เอาแล้วตัวมันใหญ่ด้วยนะ ทำไมเราไปห้าวเขาล่ะฮะ ดาบเราก็ยังกาก หลายตัวเลย มาไอ้สัส
Whereupon Hideyoshi's insanity brought the horrid Genma into the world once again.
ความเสียสติของฮิเดโย ชิ ได้นำพาเหล่าเกน มะ มาสู่โลกนี้อีกครั้ง ใส่เท่าที่ใส่ได้
A man wielding two tremendous broadswords has appeared with a mission to hunt the Genma down.
วิ่งฮะ ชายถือดาบใหญ่สองเล่ม ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับ ภารกิจ ที่จะไล่ล่าเหล่าเกนมะ เขาจะกำจัด
He cuts down any of the vicious Genma and burns down all of the twisted cherry trees that he finds.
เหล่าเกนมะที่ชั่วร้าย และเผาต้นซากุระทุกต้นที่เขาได้พบ เดี๋ยวนี่ก็ชวนคุยตอนกูสู้ปะโท
He fights like the Oni
เอ้ยเขาต่อสู้
and leaves a swath of burnt cherry trees in his path.
เช่นเดียวกับเหล่าโอนิ และทิ้งต้นซากุระที่ถูกเผาไว้ ตามลายทาง
So he has received the name Soki,
เขาจึงได้รับฉายาว่าโซกิ
meaning Oni of the Ash.
มันแปล ว่า อสูรบนเท่าฐาน สร้างความตื่นตาตื่น
Inspiring all reminiscent of the Oni,
ใจ ทำให้ ทุกคนนึกถึงเหล่าโอนิ
he cuts through darkness with his gigantic blades, showing his enemy no mercy.
เขาต่อสู้กับความมืดมิดด้วยดาบขนาด ใหญ่ของเขา และเขาจะไม่เมตตาต่อเหล่าศัตรูของเขาเขาจะสู้แบบนั้นไป
Why does he fight?
ทำไม
What drives him to burn the cherry trees down?
อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขาตัดสินใจเผาต้น ซากุระไม่มีใครรู้
Nobody knows.
แต่ที่รู้ๆคือต้องสู้แล้ว ออกจากโฟกัสที่มัน มันซ้ำไงวะเออนี่ซ้ำอย่างงี้ เออซ้ำ ยังไม่ลุกกูซ้ำอีกนะ กูมันโหดเอ้ย ตัวอื่นไม่เกี่ยว โอ้โหเท่แม่งเป็นดาบไฟมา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  เอ้ย ปั๊มปั๊มปั๊ม อึบ โอ้นี่ power ผมใช้จนหมด แล้ว เอ้ย อึบอึบสัตว์ไอตัวแดงนี่อย่างเดียวอ่ะมาล้มมาล้มล้มอย่ายุ่งเห็นไหมกูซ้ำอยู่ <laughs> เพื่อนมึงหน้าครบยืนมองใช่ นี่ อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ย จริง อย่ามามึงต้องตายแล้วนี่ ซ้ำซ้ำซ้ำ ซ้ำมัน เออมันต้องล่วงได้แล้วนี่ เลือดหมดแล้วยังแบบ มีลุกขึ้นมาฟาดฟันอยู่นะ มึงมันโหดจิมจิม ล่วงนะล่วงจริงนะ
My name is Soki,
ข้ามีนามว่าโซกิ
the Oni of the Ash.
หรือที่เขาเรียกกันว่าอสูรบนเท่าฐาน โซกิ อสูร บนเท่าฐาน
I wish you better luck in the next life, Daimon.
ข้าหวัง ว่าเจ้าจะไปสู่ภพภูมิที่ดี นะดาเนมอน ข้าแล้วมีอวยพรด้วย ฮะ มีเสียงแปลกๆออกมา ใช่ไหม
Minokichi,
มิโนคิจิ ว่ามึง ห้อยมาจากอะไรวะ
get ready.
เตรียมตัวให้พร้อมอ่ะได้เลย นั่นสิฮะผมสงสัยว่ามันห้อยมาจากอะไร โอ้อีกาตาแดงมากช่วง cutscene นี่มันจะเบลอนะฮะ แต่ช่วงเล่นนี่เหมือนแบบมันผ่านไอตัว เอช ดี Texture มาแล้วไงก็ดีขึ้น ถ้ามีบั๊กบ้างก็ตามสภาพนะฮะอย่าว่ากัน เอ้ยไอ้นี่แดงข้างเขียวข้างเว้ย
Oh,
โอ้
he just dispatched the infested Daimon with ease.
เขาจัดการกับดาเดมอน ได้อย่างง่ายดาย เลย
He must be the blue demon that's destroying Lord Hideyoshi's trees.
เขาจะต้องเป็นปีศาจ สีน้ำเงิน ที่คอยทำลายเหล่าต้นไม้ของท่านหลอดฮิเดโยชิแน่ๆเขาแข็งแกร่งมาก
Quite formidable. But he's not my problem.
แต่เขาไม่ใช่ปัญหาของ ข้า
Should I kill him anyway?
ข้าควรจะฆ่าเขาเลยดีไหม
It's... it's him.
มันเออ มันคือเขา นั่นเอง
I finally found him.
ในที่สุดข้าก็ตามหาเขาจนเจออะไรนะ
What a coincidence.
มันช่างเป็นเรื่องบังเอิญแท้ๆ
The Blue Demon is famous for being a traitor to Lord Hideyoshi.
ปีศาจ น้ำเงินที่มีชื่อเสียง ที่จริงแล้วเป็นผู้ทรยศต่อท่านหลอดฮิเดโยชิ
If that's the case,
ถ้าเป็นอย่างนั้น แล้วก็
maybe I shouldn't be so quick to cut him down.
บางที ข้าควรจะปล่อยเขาไปก่อน
It looks like we need to find another batch of cherry trees.
และดูเหมือนว่า เราคงต้องตา มหาต้นซากุระเพิ่มอีกชุด หนึ่ง
Time to go.
ถึงเวลาต้องไปแล้วล่ะ ผู้หญิงคนนี้ดูมีลับลมคมใน เหมือนกับว่ารู้จักกับโซกิอะไรทำนองนั้นนะฮะ ให้ความรู้สึกแบบนั้น นี่อสูรบรรเทาทาน ต่อไปนี้ผมจะเรียกทับศัพท์ไปเลยนะครับว่า Blue Demon เพราะมันดูกระชับดีฮะเขาเรียกว่าไงคำพูดค่อนข้างติดปาก เอ๊ะเราดูมีอาการ นะ
Can't be helped.
มันช่วยไม่ได้นะ
This is the only way to do it!
มันเป็นหนทางเดียวที่ข้าต้องทำ
I know.
ข้ารู้ ยังสงสัยว่าไอเนี่ยมันห้อยมากับอะไร <laughs> คืออยู่ดีๆมันก็ห้อยลงมาซะอย่างนั้นน่ะ มึงผูกกับอะไรวะ <laughs> แน่นอนจริงๆ คืนให้ save แบบนี้ เช็คอีกทีฮะ มันคือการจบ stage หรือเปล่า ดูสิ โอเคฮะ stage ที่สองเคลียร์แล้ว งั้นเราจะไปต่อ stage ที่สามกันใน part หน้าฮะ แล้วเจอกัน เนื่องจากว่าช่องผมไม่มีสปอนเซอร์นะฮะ ถ้าหากผู้ชมท่านใดที่พอจะมีกำลัง ก็ขอเชิญชวนให้ร่วมกันกด Super Thanks นะครับ ซึ่ง Super Thanks นี้ก็จะมีหลายราคานะฮะ ตั้งแต่ สี่สิบ บาท ยาวไปเรื่อยๆนะฮะ หรือถ้าต้องการส่งเกมมาให้ผ่านระบบ Steam ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ซึ่งผมก็จะลงรายละเอียดไว้ให้ทางด้านใต้ของคลิปนะครับ ซึ่งช่องทางนี้ก็จะช่วยให้ผมสามารถทำช่องแบบนี้ต่อไปได้ ใครที่พอมีกำลังก็ขอเชิญครับผมสำหรับเพื่อนๆที่พอจะมีกำลังนะฮะ ผมเปิดหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนช่องได้โดยตรงผ่านการโอนผ่านพร้อมเพย์นะฮะ มีมากก็ช่วยมาก มีน้อยก็ช่วยน้อย คิว อาร์ Code ทางขวาสามารถส่งสลิปผ่าน inbox ผมจะได้ทำการขอบคุณลงไปในคลิปนะฮะ ใครที่พอมีกำลังก็ขอเชิญนะครับผม มีน้อยก็สอยน้อย มีหลายก็สอยหลาย ขอบคุณหลายเด้อ